สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้เราจะย้ายแมคโครนะคะ ไปทำงานนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ จะพาไปดูจันออสกำลังทำอะไรอยู่ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้กับสิพาจันออสไปเฮ็ดงานแมคโครค่ะพี่น้อง ทำงานแมคโครนะคะ ยังยังไม่มีงานรถดำนะคะ ทุกคน เพราะท่านน่าจะถุงแล้ว จานออส
กำลังได้สาม
ได้สามถุง ขายถุงละร้อยแปดสิบนะทีนี้น่ะ
บ่ ปานนั่นติ
ใช่ ใช่จานออสขายถุงละร้อยสามสิบแม่ทุกคน มาขายถือกระดอกกระเดีย
อยากขายบ่ได้เนาะ
ยังขายไม่ได้ขายถึงถือกระบอก อ่าเช็ครถเช็คอะไร โอ๊ยมือหนึ่งก็แต่งตัวเท่เถอะวะ
นะ
ว่าใส่กางเกงยีนมากคือกูเทีย
โอ้ยเขาเลือกให้จังสี่ก็ใส่จังสี่ตัว
บ่ วันนี้เราจะไปทำงานแมคโครนะคะ
เมื่อวานไปเลาะใส่เมื่อวาน
วันนี้ก็อยู่บ้านโอ้เมื่อวานอยู่บ้าน
ฮะ
ไปไปไป
โอ้มันฝึกอีหยังมามันคือมันแต่ว่า
จากมันกินยังแม่บู้มือนี่บักนอตตี <laughs> เดี๋ยวเก็บถังน้ำมันก่อนพี่น้อง ซอยเพิ่นก่อน ถอยไหมจาน เอฟ ซี บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนะคะทุกคน ใช่ค่ะ ช่วงนี้ลงห่างๆนะคะ งานไม่ค่อยเยอะค่ะพี่น้อง เออดีเด้อ ว่าจะเอาบันไดออกอยู่นะคะทุกคน หอนย่ำเกียวค่อยเอามาใส่ค่ะ แม่ครัวค่อยขึ้นได้ง่าย นอนกินข้าวไป กินข้าวไป กินไปเข่า กินข้าวไป นอตีว่าไปบ่ ขี่มอไซค์ไปกำนัดก็ได้ ขี่มอไซค์ไปกำนัดก็ได้ตัว ก็บอกไปปิดเพลงรถเนี่ย
โอ้สิไปปีน
อ้อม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 อยู่ ขายน้ำปลา ไป สุกๆมันมัน เอาเลียนเลียนเลียน โอเคค่ะเดี๋ยวแฟงจะอัปเดตหน้างานนะคะ งั้นก็คลิปนี้แฟงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เอาคือว่าอยู่ขี่มอไซค์ เมื่อจอดนี่อ๋อรถของโฮม
แล้วเอารถไถไปครับรถไถไปรถนี่
อุ้ยกระเป๋านี่ไปคาบขึ้นได้บ่ล่ะ <laughs> ขาเหียนเหียน